สวัสดีค่ะ ช่องนี้เป็นการทำนายดวงชะตาราศี ด้วยไพ่ทาโร่ หรือ tarot card เป็นการทำนายแบบตะวันตก โดยแบ่งตามราศีของศาสตร์ตะวันตก คำชี้แจง การทำนายหรือการอ่านไพ่ทาโร่ tarot card ตามราศีของศาสตร์ตะวันตกหรือศาสตร์สากล โดยชุด Rider Waite Tarot เพื่อเป็นแนวทางหรือแก้ปัญหาอุปสรรค ในการดำเนินชีวิต หรือเพื่อความเพลิดเพลิน อย่างมงาย อย่าคิดมาก ทุกท่านมีทางเลือกในชีวิตของตนเอง ราศีกุมภ์ Aquarius ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 21 มกราคม ถึง 19 กุมภาพันธ์ เป็นการทำนายระหว่างวันที่ 1-15 เมษายน พุทธศักราช 2566 ไพ่ที่ได้ 5 ถ้วย 8 เหรียญ อัศวินถือไม้เท้า The Moon The Sun Justice 7 ถ้วย Strength 5 เหรียญ 10 เหรียญ ตัวตนนิสัยความคิดช่วงนี้ ค่อนข้างที่จะ รู้สึกเสียอกเสียใจเสียดาย ค่อนข้างจะคิดแต่เรื่องไม่ค่อยจะดี บางทีก็เอาเรื่องต่างๆรอบตัวมาเปรียบเทียบ โดยเฉพาะในเรื่องของ คนสนิทคนใกล้ชิด หรืออาจจะเป็นเรื่องเงินก็ได้ ค่อนข้างจะเสียเปรียบคนอื่น มากกว่าจะได้เปรียบ หรือบางทีก็อาจจะได้อะไรมายากเย็นกว่าคนอื่น ก็มักจะท้อแท้แล้วก็รู้สึกน้อยใจเสียใจ การเรียนการศึกษา ค่อนข้างที่จะต้องมีค่าใช้จ่ายสูง อาจจะมีการเปรียบเทียบเลือกสถานศึกษาหรือเลือกสาขาวิชาหรือสายอาชีพที่จะเรียนก่อน ว่ามีข้อดีข้อเสียอะไร อาจจะต้องมีค่าใช้จ่ายเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นค่าเทอม หรืออาจจะเป็นค่าที่อยู่อาศัยค่ากินค่าอยู่ เพราะฉะนั้นจะต้องดูให้ดีๆ แล้วก็จะต้องเลือกสถานศึกษาหรือสาขาวิชาคณะ ที่ค่อนข้างที่จบแล้วมีงานทำ หรือมีอะไรที่ตรงกับเป้าหมายที่ตัวเองวางเอาไว้ สาขาวิชาคณะสายอาชีพที่เรียนอยู่หรือศึกษาอยู่ หรืออาจจะเลือกในอนาคต การเงิน การบัญชี เศรษฐศาสตร์ ครุศาสตร์ ศึกษาศาสตร์ อาจจะเกี่ยวกับกฎหมาย นิติศาสตร์ หรืออาจจะเป็นอะไรที่ คิดเอาไว้หรือใฝ่ฝันเอาไว้ที่เลือกจะไปเรียนหรือไปศึกษา การงานอาชีพ งานค่อนข้างที่จะต้องมีตรรกะ มีเหตุผล มีหลักการ มีคู่มือ หรืออาจจะต้องมีกฎหมาย มีจริยธรรม ศีลธรรม คุณธรรมเข้ามา ครอบหรือมาดูแลหรือเป็นตัวที่ชี้วัด ในการทำงาน การทำงานจะต้องมีจินตนาการ ค่อนข้างที่จะต้องมีการตั้งเป้า มีการเปรียบเทียบ หรือคิดหาข้อดีข้อเสีย แล้วก็จะต้องนำข้อเสียมาปรับปรุงให้มันดียิ่งขึ้น อาจจะต้องมีการลดต้นทุน ให้ได้กำไรมากยิ่งขึ้น การงานอาชีพที่ทำอยู่หรืออาจจะเลือกทำในอนาคต นักวิชาการ นักวางแผน พนักงานหรือเจ้าหน้าที่ที่ทำงานทางด้านกฎหมาย หรืออาจจะทำงานในสถานที่ที่เกี่ยวกับกฎหมาย นักศาลตุลาการ ทนายความ นักกฎหมาย นักปกครอง หรือเจ้าหน้าที่ที่ทำเกี่ยวกับ การปกครองการบริหาร นักบริหาร นักจัดการ นักแปลงสินทรัพย์ทรัพย์สิน นักประเมินมูลค่าของอสังหาริมทรัพย์ นักหรือเจ้าหน้าที่หรือบุคคลที่ทำเกี่ยวกับการพัฒนาบุคลิกภาพ หรืออาจจะทำเกี่ยวกับความสวยงาม การเงิน เงินรายได้รายรับ ส่วนใหญ่จะได้รับเป็นก้อนเป็นงวด หรืออาจจะได้จากการ เป็นค่าคอมมิชชั่น หรือได้จากการขาย หรือได้จาก การเป็นค่าตอบแทน ค่อนข้างที่จำนวนจะไม่เยอะ ไม่ค่อยจะมีเงินเก็บสักเท่าไหร่ บางทีก็มีคนมาเบียดเบียน หรืออาจจะต้องไปช่วยเหลือคนอื่น ไม่ว่าจะเป็นคนรอบข้าง หรืออาจจะเป็นลูกน้อง หรืออาจจะบางครั้งบางทีก็เอาไปลงทุนหมุนเวียน ไม่มีเงินเหลือเก็บ ในส่วนของโชคลาภ ไม่มีโชคจากการเสี่ยงทุกชนิด ส่วนใหญ่แล้วเงินที่หามาได้จะเป็นจากการลงทุนหรือจากการทำงาน ที่ไม่ใช่การเสี่ยงโชคลมๆ หรือการเล่นแชร์ ห้ามเด็ดขาด สุขภาพ สุขภาพแข็งแรงดี ไม่มีโรคประจำตัวอะไร แต่ก็ให้ระวังในเรื่องของอาการเหม่อลอย หรือบางทีเป็นคนคิดฟุ้งซ่าน ไม่ค่อยสงบนิ่ง อาจจะมีบางครั้งบางคราทำให้ อาจตกใจได้ง่าย หรืออาจจะทำให้เกิดความวิตกกังวลได้ง่ายๆ ในส่วนของอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ หรืออุบัติเหตุใหญ่ หรืออุบัติเหตุในการเดินทางทั้งทางบกทางน้ำทางอากาศไม่มี แต่ก็ไม่ควรจะประมาท ความรักคนโสดช่วงนี้จะพบเจอกับ คนที่ดูคุณวุฒิวัยวุฒิใกล้เคียงกัน ค่อนข้างที่ผิวจะไม่ออกขาว หรืออาจจะดู ตัวไม่ใหญ่ พูดจาอะไรมีหลักการมีตรรกะมีเหตุผล อาจจะดูบ้างานหรือขยันขันแข็ง อาจจะเจอกันระหว่างการไปติดต่อศาลหรือติดต่อเกี่ยวกับกฎหมาย หรืออาจจะไปเจอในสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับ กฎหมายศีลธรรมจรรยาบรรณจริยธรรมอะไรประมาณนี้ยังไม่ได้คบหากัน ในส่วนของคนที่ไม่โสด ก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของสินทรัพย์หรือการเงิน อาจจะมีคนมาหยิบยืม หรือต้องไปช่วยเหลือคนอื่น หรือมีความจำเป็นต้องไปช่วยเหลือหรือใช้เงิน แล้วเอาทรัพย์สินไปขายโดยไม่บอกคนรัก จะทำอะไรก็ตามในเรื่องของการเงินและทรัพย์สินให้ปรึกษาหารือกันก่อน จะได้ไม่เกิดปัญหาตามมา